ถ้าพูดถึงรถไฟฟ้าของจีนอย่าง เอ็ม จี สี่ เนี่ย ณ ตอนนี้ก็ถือว่าทำตลาดมาพอสมควรแล้วนะฮะ ซึ่งณตอนนี้กระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศของจีนเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยนะครับ ยอดจดรถทะเบียนใหม่สำหรับ เอ็ม จี สองพันยี่สิบห้า และนี่ก็คือ เอ็ม จี สี่ ใหม่รถแฮชแบ็กไฟฟ้าที่กำลังจะวางขายในประเทศจีนณตอนนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโมเดลใหม่เนี่ยจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่า เอ็ม จี สี่ ตัวเก่า ส่วนมิติตัวรถของ เอ็ม จี สี่ ใหม่จะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับ เอ็ม จี สี่ รุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีความยาวเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปด มิลลิเมตร มีความกว้างเพิ่มขึ้น หก มิลลิเมตร มีความสูงเพิ่มขึ้น สามสิบห้า มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อที่ยาวขึ้น สี่สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้แล้วนะครับ มันไม่ใช่เป็นแค่การปรับโฉมอย่างเดียวนะสำหรับ เอ็ม จี สี่ ใหม่คันนี้ แต่โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความกว้างความยาวของตัวรถรวมไปถึงระยะฐานล้อเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมด ส่วนประตูบานหน้านะครับ แล้วก็ประตูบานหลังเนี่ยก็มีการออกแบบใหม่ กระจกก็มีการออกแบบใหม่เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะโครงสร้างระหว่างเสา A แล้วก็เสา C เนี่ยมีการปรับปรุงใหม่ ซึ่งถ้าเกิดดูเผินๆทางด้านท้ายรถเนี่ยเราจะเห็นว่ามันอาจจะมีแรงบันดาลใจบางอย่างนะครับ มาจาก เอ็ม จี สาม ก็เป็นไปได้นะ ซึ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็อาจจะมีองค์ประกอบของ เอ็ม จี CYBERSTER เข้ามาด้วย โดยเฉพาะไฟท้ายนะครับเขาบอกว่าไฟท้ายเนี่ยก็จะมีขนาดที่กว้างขึ้น แล้วก็จะมีรูปลูกศรเนี่ยซึ่งไอ้รูปลูกศรเนี่ยมันก็มีความคล้ายกับในของ เอ็ม จี CYBERSTER นั่นเอง ส่วนขุมพลังของ เอ็ม จี สี่ ใหม่เนี่ยก็ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ที่มีรหัสชื่อว่า ที แซด หนึ่ง แปด ศูนย์ เอ็กซ์ เอส หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มีกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ ความเร็วสูงสุดเนี่ยทำได้ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บวกกับน้ำหนักตัวรถเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัม หลายคนเนี่ยพอเห็นกำลังของมอเตอร์แล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์เนี่ย เอ๊ะ ทำไมมันแปลกๆ ในเมื่อ เอ็ม จี สี่ ในตัวปัจจุบันนี้เนี่ยกำลังของมอเตอร์มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ ซึ่งแน่นอนครับกำลังเนี่ยมันน้อยกว่าไอ้เจ้ารุ่นในปัจจุบันนะสำหรับ เอ็ม จี สี่ ตัวนี้ แต่ทว่านะฮะถ้าเกิดดูในเรื่องของน้ำหนักตัวรถเนี่ย เอ็ม จี สี่ ในตัวปัจจุบันนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลกรัม แต่ เอ็ม จี สี่ ใหม่ที่กำลังจะออกมาเนี่ยมีน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัม น้ำหนักของ เอ็ม จี สี่ ใหม่เนี่ยจะเบากว่าของ เอ็ม จี สี่ ในตัวปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลกรัม ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะฮะในการลดน้ำหนักครั้งนี้ ขณะที่แบตเตอรี่จะเป็นแบบลิเธียมไอรอนฟอสเฟตนะครับหรือว่า แอล เอฟ พี นั่นเองนะฮะจาก Rep Battery Energy นั่นเอง ส่วนขนาดความจุนั้นยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแต่อย่างใดนะครับ ต้องถือว่าขนาดแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้านี่ก็สำคัญเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นหน่วยเก็บกับพลังงานนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละระยะทางที่มันวิ่งได้เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดของแบตเตอรี่ด้วย ส่วนรูปนี้เนี่ยเห็นแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้สับสนงงงวยกันไปได้เลยนะฮะ เพราะว่าทางด้านของ เอ็ม จี สี่ เนี่ยซึ่งกำลังจะเปิดตัวใหม่เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนก็ได้นะ อาจจะมีการเปลี่ยนไปใช้ชื่อ อี ห้า หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรืออาจจะเป็นการหลอกล่อทางกลยุทธ์ทาง เอ็ม จี อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ใครที่กำลังเล็งๆ เอ็ม จี สี่ อยู่ณตอนนี้ก็รอดูสถานการณ์กันก่อนครับ รอให้ทางประเทศจีนนั้นเปิดตัวใหม่ออกมาก่อน ซึ่งเราก็ต้องมาดูในประเทศไทยอีกทีหนึ่งว่าทางด้านของ เอ็ม จี Thailand นั้นเนี่ยจะมีการนำเข้ามาหรือไม่ เอ็ม จี สี่ เนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงนะครับ เอ็ม จี สี่ เนี่ยก็ถือว่ามีคู่แข่งโดยตรงเหมือนกันนะ อย่างเช่นของค่าย บี วาย ดี Dolphin นั่นเองนะครับ แล้วก็อู่หลิงบิงโกนะฮะ ส่วนในประเทศไทยเราเองเนี่ยแน่นอนครับมันก็เป็นคู่แข่งกับ บี วาย ดี Dolphin นั่นเอง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ